นะครับ ไม่เหนื่อยกันเหรอครับเนี่ย อะไรนะฮะ คุณลุงขออะไรฮะ อ๋อขอให้กินน้ำ อ๋อขอกินน้ำผมเหรอครับเออได้ทานเลยฮะอ๋อ
อ๋อ น้ำดื่ม อะไร
อะไรนะ ไม่โดนฉกนะ เหนื่อยกันไหมครับ เครื่องติดแล้วใช่ไหมฮะ ผมเครื่องดับไปแล้วนะครับ ยิงบอบอือหือ ใช่ได้
อะไรนะฮะอยากเห็นนนท์เต้นแบบนั้นเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออย้ำอีกทีนะครับทางงานเรามีสินค้าเพื่อสุขภาพ เผื่อว่ารู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เราโหมใช้งานสุขภาพเรามากเกินไป
อ่าฮะ
นะครับอย่าลืมนะครับวันนี้นอกเหนือจากสินค้าเพื่อสุขภาพนะครับเรามีอะไรกัน เยอะมากเฟอร์นิเจอร์แน่นอนสำคัญมีอาหาร
อ่าฮะ
มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ
ครับผม
โอ้นี่ถึงจุด กินน้ำร่วมสาบานกันหน้าเวทีแล้วเหรอครับเนี่ย นี่เราคือเวทีหมอลำอีสานหรือเปล่าครับเนี่ย มันใช่มากๆเลยนะครับ อ้าวน้ำพุ่งนะครับเรียกว่าโอ้นี่ขำน้ำพุ่งเลยนะครับเนี่ย เข้าสู่เวทีอีสานอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศหน้าห้าน อ่าเรียบร้อยเดี๋ยวนะฮะเอาป้ายผมไปเช็ดเหรอครับอ๋อ
ไปโดนน้ำครับ
น้ำมันพุ่งใส่ใช่ไหมฮะ อ๋อ เดี๋ยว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  นี่เราอยู่กรุงเทพมหานครไหมฮะ ใช่ใช่ไหมฮะ โอ้ โอ้ โอ้โอ้เซิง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 โอ้ โอ้ ฮ่ามกห่วงเอาไปปากป่าป่าไปหน้าให้ไหวหน้าห่วงขากลับรถอยากอกแหกลง รถก็เลยห่างอ้าวออกขึ้นฮึบฮึบฝ่าลอง ทุบก็ตกอุ้ยฝ่าร้องฝ่าร้องไงนะเดี๋ยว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  ฟ้าลอง ฮึบ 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 ยัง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 
โอ้โห มีมุกเคลิ้มด้วย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยคนดูสนุกจังเลยอ่ะ คนดูแกล้งสนุกจังเลยอ่ะ อีกทีไหมอีกทีไหมเรารอดูเขาโซโล่เลยนะครับ
โอเค
ฮ่ามกหวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัว ขากลับรถอยากหัวแหกลง รถก่อเลยห่าง ขึ้นฮึบฮึบ โอ้โห โอ้โหอย่าว่าแต่รถขึ้นเลยนะครับ
ทำไม
ขึ้นทั้งลำนะครับ คือหมายถึงขึ้นแบบ landing ถ้าเป็นเครื่องบินนี่คือ take off แบบรุนแรงมากครับ อะไรนะฮะโอ้นั่งงานมีบททำไมวันนี้เหนื่อยเหนื่อยเต้นเองนะครับ ไม่มีใครบีบคอออกมาเต้นเลยนะครับเนี่ย โอ้โหแล้วบนเหนื่อยนะครับแต่สภาพที่เต้นเมื่อกี้นะครับ มันไม่มีคำว่าเหนื่อยอยู่ในหัวเลยนะครับ อ๋อน้องบอกให้เต้นใช่ไหมครับ ทุกคนครับ เชิญนั่งครับผม ขอร้องนะครับ ขอร้องนะครับ ไปนั่งนะครับ อย่ามายืนกดดันผมนะครับ แม่พอพอทีชวนเต้นก็แบบเหนียมอายนะครับเหนียมอายเอ้ย เราเล่นเพลงเร็วไปล่วงหน้าก่อนที่คุณจะลุกมาประมาณ สามถึงสี่ เพลงแล้วนะครับ คุณลุกมาตอนสองเพลงสุดท้าย อะไรนะฮะ เอาเพลงสุดท้ายแล้วฮะรีบรีบกลับบ้านไหมฮะ ไม่รีบใช่ไหมฮะ อ่าแต่ผมรีบนะครับ <laughs> อันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับ มีงานต่อใช่ เฮ้ยทำไมรู้ดีจังเลยอ่ะ นี่เป็นแม่หรือภรรยาเนี่ยรู้ดีขนาดนี้ โอ้โห รู้ดีมากเลยนะครับ ฮึบฮึบ ฮึบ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  ชอบมากครับฮึบโอ้ เออโคตรได้เลยสองขา สู้จังเลย สนใจเป็นศิลปินติดต่อผมเลยนะครับ ทุกคนไม่รีบกลับบ้านใช่ไหมฮะ ถ้างั้นผมร้องหน่อยได้ไหมฮะ อยากฟังเพลงอะไรบ้างฮะ เผลอเหรอ อือหือ อือหือ ฮะ โอ้น่าดูมากจู่ๆลุกขึ้นมาเล่ง แล้วก็นั่งลงว่าไงนะฮะ อ๋อ โอ้เพื่อนรู้ไหมฮะว่าเพื่อนด้านหลังตกใจหมดเลยคำพูดเรา
อยู่ดีๆมาบอกว่าสิ
ลุกขึ้นมาแล้วตะโกนป่าวประกาศว่าซิง โอ้โห อยากฟังไม่ไหวแล้ว
ปิ้ง
อืม คนดูที่นี่เอาลงยากมากนะครับ โอ้โห เอาให้อยู่หมัดได้ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เศร้าเหนียวเหรอครับเศร้าเหนียวใส่บอลเหรอครับ เศร้าใส่เหรอครับเศร้าใส่แผ่นเผิดเหรอครับ เอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอเอาสัน มาเป็นแฟนกับไอ สาวเต้างอยหลอกคอยอายเต้างอยหลอกคอยอายเต้างอยหลอกคอยอายเต้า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  เดี๋ยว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  เราหอบอยู่นะเมื่อกี้
ลืมตัว
เหมือนดนตรีมาแล้วแบบไปเลย ทางงานเรามีสินค้าเพื่อสุขภาพ รอท่านอยู่ ใครก็ได้ขึ้นมาร้องแทนผมทีได้ไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากลงไปดูบ้างรู้สึกว่ายังไม่อยากรีบกลับนะครับแต่ทุกเพลงที่ผมร้องเนี่ยมันมีมูลค่าหมดเลยเพราะนั้นผมก็กระดานเหมือนกันมาร้องหน่อยฮะ ร้องไหมล่ะมีใครร้องเต่างอยอะไรได้ไหมฮะ ร้องได้ป่ะขึ้นมาร้องหน่อยสิเดี๋ยวผมลงไปเต้นด้วย เออได้ดิเต้นได้เปล่า ใครร้องได้ขึ้นมาเลยฮะ เปิดเนื้อ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับตอนนี้ครับเอาแล้วครับ หานักร้องกันแล้วฮะ เอาแล้วฮะ อ๋อสมัครเน็ตก่อน เอ็นดูจังเลย <laughs> ทางงานบอกว่าหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว เฝ้าเฝ้า มาเฝ้า อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าแปลว่า รีบนะครับ แปลว่าไม่รีบอย่าเฝ้านะครับเฝ้าแปลว่ารีบนะครับทีมงานบอกเฝ้าเฝ้าเฝ้า
จะเฝ้าได้ไงก็นนท์ว่าวอยู่นั่นนะ
พูดพูดหมายถึงพูดพูดพูด
ใช่
เพลงต่อไปนะครับทุกคน ผมผมเปลี่ยน topic แบบนี้ฮะผมเปลี่ยน topic แบบนี้เลย ก็ถ้าภาษาอีสานนี่ต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ว่าวนะครับ หมายถึงช่วงนี้ไม่ค่อยได้พูด
อ๋อ
ก็เลยอาจจะแบบพูดไม่คล่องเท่าไหร่ นะครับแต่ตอนแรกก็กล่าวว่าเอ้ยจะไปแบบเรียนว่าเออจะจะว่าวแบบแข็งแรงให้มันแบบต้องว่าวยังไงนะครับก็เลยบอกว่าหาคนช่วยว่าวก็ได้ หาคนช่วยพูดด้วยก็ได้
ถูกต้อง
เออช่วยสอนว่าวก็ได้
ใช่ ใช่
โทษนะฮะอันนี้ผมอยู่กับคำว่าพูดนะครับแต่ด้านล่างนี้ไม่มีใครอยู่กับคำว่าพูด มองหน้ากันแล้วหัวเราะคิกคักมึงว่าใช่ไหมวะ งั้นเราร้องกันอีกสักเพลงนะครับเพลงต่อไปนะครับเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับอยากจะเป็นหนึ่งเพลงที่ร้องไปด้วยกันนะครับกับทุกๆคนนะครับถือว่าวันนี้ผมมีความสุขมากแล้วก็เพลงนี้ถ้าร้องได้ร้องไปด้วยกันนะครับชื่อเพลงว่าฝืนตัวเองไม่เป็นนะครับร้องไปด้วยกันนะฮะ